สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราเก๋าพาเที่ยวอยู่ที่ร้านเสรีแต่เตี้ยม ติ่มซำสุราษฎร์ธานี เราจะมากินอาหารเช้ากัน ซึ่งร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดศาลเจ้า มาถึงเราก็ไม่รอช้า เห็นแล้วอยากเลือกทุกอย่างเลย เพราะของเยอะมากและลานตาไปหมด มองไปทางไหนก็น่ากินทั้งนั้น เลือกไม่ถูกเลย แต่เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราเลือกอะไรมาบ้าง
เสริมค่ะ ควันฉุย
และของที่วางบนโต๊ะทั้งหมดนี้คือที่เราเลือกมา ตอนที่เลือกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ย พอกินเสร็จเราก็ออกเดินทางกันต่อ สถานีต่อไปป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด ก่อนจะถึงเจอฝนนิดหน่อย พอถึงจอดรถเรียบร้อย รีบเดินมาซื้อบัตรเข้าชม เพราะกลัวฝนจะตกหนัก
พายเรือแค่สองค่ะ แล้วก็เล่นน้ำสาม ค่ะ
อันนี้พายเรือ
อันนี้พายเรือ อันนี้เล่นน้ำใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
อันนี้บัตร เล่นน้ำนะคะ ของพี่นกบัตรอะไร
พายเรือ
อืม
เดี๋ยวจะพาพายเรือเที่ยว
ถ้าพายเรือเท่าไหร่พี่นก70ถ้าเข้าไป
เล่นน้ำอย่างเดียวเหรอ
30
พอได้บัตรมาแล้วเราขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ที่นี่มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำไว้บริการค่ะ เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยพร้อมลุยแล้วค่ะ ที่ป่าต้นน้ำห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปข้างใน ให้เอาเข้าแต่กระเป๋าใบเล็กๆ โทรศัพท์มือถือและกระเป๋ากล้องค่ะ ถ้าใครมีกระเป๋าใบใหญ่ที่นี่เขามีล็อกเกอร์ไว้บริการด้วย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม รวมไปกับค่าบัตรเข้าชมค่ะพอเราเดินเข้ามาข้างใน จะเห็นว่าสองข้างทางมีต้นไม้ตลอดทั้งทางเลย รู้สึกร่มรื่นมาก เดินต่อไปประมาณ 200 เมตร ก็จะเจอกับบ่อน้ำผุด ว้าว น้ำใสมาก สวยมากๆ ยังกับสามมรกตเลย แต่เดี๋ยวก่อน เรายังไม่ลงไปเล่นนะคะ น้องนกของเราจะพาไปพายเรือชมธรรมชาติกันก่อนค่ะ ไปค่ะสำหรับใครที่ซื้อบัตรเข้าชมมาเล่นน้ำอย่างเดียว แต่อยากมาพายเรือแบบเราสามารถซื้อเพิ่มได้คนละ 50 บาทค่ะ ซื้อตรงที่ลงเรือเลยค่ะ โอ้โห พายเรือเข้ามาข้างในนึกว่าอยู่ในป่าอเมซอน เป็นป่าพรุที่อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติสุดๆ ลำคลองน้ำใสมีปลาว่ายไปมา เมื่อเรามองลงไปในน้ำจะเห็นรากไม้ของต้นไม้ เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็แปลกตาดี ใครที่ชอบธรรมชาติแบบนี้ต้องไม่พลาดที่จะมาพายเรือชมธรรมชาติ น้ำในลำคลองไม่ลึกมาก แต่ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำนะคะ ระยะทางพายเรือไปกลับ 3 กิโลเมตร เราพายเรือมาได้สักระยะหนึ่ง เราก็พายกลับค่ะ แล้วไปเล่นน้ำต่อกันที่บ่อน้ำผุดขนาดใหญ่ ตอนที่ลงน้ำครั้งแรกรู้สึกถึงน้ำเย็นมาก แต่เล่นน้ำไปสักพักรู้สึกสบายตัว น้ำที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเป็นบ่อน้ำจืดสีฟ้าอมเขียว ใสราวกับกระจก ลึกประมาณ 1 เมตร พื้นเป็นทรายตะกอนหินปูน จึงทำให้น้ำไม่ขุ่นมีความใสอยู่ตลอด มีปลาเสือมาแหวกว่ายใกล้ๆเราด้วย หลังจากที่เราเล่นน้ำมาหลายชั่วโมงแล้ว เราก็เกิดอาการหิวขึ้นมา แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางด้านนอกมีร้านอาหารให้เราเลือกกินหลายอย่างเลย มีทั้งไก่ย่าง ส้มตำ ลูกชิ้น เมนูยำต่างๆ น้ำดื่ม เราเลยจัดไปค่ะ ตกเย็นเราก็มาเดินตลาดศาลเจ้ากันค่ะ มาหาอาหารมื้อเย็นกินกัน มีร้านค้าเยอะมาก ไม่รู้จะจอดร้านไหนกันดี มีทั้งเค้ก ขนมปัง ข้าวต้มโจ๊ก เกาเหลาเลือดหมูและแล้วเราก็มาจอดอยู่ที่ร้านห่อหมกทะเลย่าง ชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น100ค่ะ
แมงดาอันหนึ่งเป็น100เนอะ
ถัดมาอีกร้านก็เป็นเบเกอรี่น่ากินมาก คนที่ชอบเบเกอรี่อย่างเราอดใจไม่อยู่เลย ถัดมาอีกนิดนึงก็เป็นร้านผัดไทยแม่ทองใบ น้ำลำไยสดใบเตยก็น่ากิน เต้าหู้นมสด ผลไม้ปั่น ที่ผ่านมาน่ากินหมดเลย และเราก็มาจอดอยู่ที่ร้านขนมจีน น้องนกบอกว่ามาตลาดศาลเจ้าต้องมากินขนมจีนร้านนี้ค่ะ จัดไปเลยสิคะ น้องนกขอตัวกินขนมจีนก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันที่สะพานข้ามแม่น้ำตาปีค่ะ วันนี้เก๋าพาเที่ยวลาไปพร้อมกับภาพไฟสวยๆบนสะพานข้ามแม่น้ำตาปี ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ